สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาทดสอบนะครับ ปีกสแตนเลสของช่างคิวนะครับ เป็นปีกเกรดแข็งนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสทั่วไปนะครับ แล้วก็ทดสอบความแข็งแกร่งของไกนะครับ แล้วก็ความแข็งของรางนะครับ อ่าปกติแล้วนะครับ ปีกผมมันออกแบบมาให้รับยางได้สามชุดนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบใส่เป็นหกชุดไปเลยนะครับหกชุดยางหกชุด อ่าไอรูพวกนี้มันเป็นรูของ roller นะครับ ผมก็ พอจับมาให้มันมัดยางได้นะครับ อยากให้ดูความแข็งของปีกนะครับ ว่ามันแข็งรับยางได้กี่เส้นนะครับ แต่ ยางนะครับมันจะใส่ได้แค่สามนะครับสามเนี่ยก็แรงเหลือเฟือแล้วครับ ขึ้นก็เหนื่อยด้วยครับ เอาตรงขึ้นขึ้นปวดหลังนะครับเอ่อสามรูนี่ก็เหลือเฟือแล้วเวลาใช้งานกันจริง ๆ ก็ ใช้กันแค่นี้ก็ก็เกินพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะขนาดนี้เนี่ยผมทดสอบให้ดูว่ามันแข็งแรงนะครับ มันแข็งแรงแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน อ่ายางตัด สิบหก เซนนะครับ ยาง สิบสี่ มิลนะครับ มีปะปนกันมาตัวนี้มี สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้ สิบสี่ นะครับ มีตัวนึงเส้นหนึ่งเป็น สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัดอยู่อ่า น่าจะสัก สิบสี่ เซนนะครับ สิบห้า อ่ะ น่าจะ สิบห้า ส่วนพวกนี้ พวกนี้สีดำสีแดงเนี่ย สิบหก เซนนะครับ ยางที่ตัดนะครับ ก็ตามที่ที่ผมขายที่ผมใช้เลยนะครับ แต่ยางตัวที่มันเส้นเล็กเนี่ยก็ตัดสั้นนะครับ สั้นกว่านะครับ อ่ะ save ไว้ก่อนนะครับ ไก save ไว้ก่อน เนี่ยสิ่งที่น่าห่วงก็ไม่น่าห่วงเรื่องไกนะครับ น่าห่วงเรื่องเงี่ยงลูกดอกเนี่ย เวลาเราใส่ยางเยอะกลัวมันดีดออกนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วนะครับ อัดยางเยอะๆเนี่ยไอ้ตรงเงี่ยงตรงนี้มันดีดออกนะครับ ก็อันตรายพอสมควรนะครับ อันนี้เรามาทดลองให้ดู นะครับ ก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปทำนะครับ เส้นในสุดคือ เส้นในสุดคือเอ่อ อ้าวทำไมมันสลับกันแบบนี้ ไม่เป็นไร อ่ะเส้นในสุดคือสีม่วงนะครับก็ขึ้นสีม่วงก่อน ต่อกันที่สีดำ มันอาจจะไม่เรียงตัวกันนะครับสองเส้นเนี่ยมันสลับกัน แล้วก็ เส้นนี้ มันแข็งแรงแค่ไหนอยากให้อยากให้เห็นความแข็งแรงนะครับ ของปีกนะครับ ว่ามันรับยางได้กี่ชุดนะครับ เป็นสแตนเลสของช่างคิวอ่า ชุดที่ห้านะครับ ชุดที่หกนะครับ โอ้ เสียวเสียวตรงเงี่ยงมันจะหลุดเนี่ยครับ เงี่ยงจนเต็มนะครับ ไม่พอใส่นะครับ ดู อ่ามันแข็งแค่ไหนนะครับ ปีกเราไม่ใช่เกรดสแตนเลสธรรมดานะครับ ไม่ใช่เกรดสแตนเลสทั่วไปนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ ตัวนี้ดู บางคนอาจจะกลัวว่า อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสแตนเลสเนี่ยมันมีหลายเกรดแล้วก็มันแข็งแค่ไหนนะครับ อ่าดูเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ ก็เกรดเกรดอ่าเขาเรียกอะไรนะหกศูนย์หกศูนย์เอ่อหกศูนย์หกสามหรือเปล่า หกศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งอ่ะแข็งแข็งสุดเลยครับเนี่ยก็คือปีกสแตนเลสก็คืออย่างแข็งเลยครับดู อ่าระยะชักเจ็ดสิบนะครับ จากหน้าไกถึงใต้ปีกเนี่ยเจ็ดสิบเซนนะครับจากหน้าไกจากตรงล็อกไกเนี่ยถึงใต้ปีกเจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้ ระยะชักของราง เค วัน ปกติเลยนะครับดูไก ระบบไกก็ไม่มีปัญหานะครับปลด safe safe ปลด safe safe ปลด safe เนี่ยก็มีปัญหาคือ safe เนี่ยไม่มีปัญหาเลยยิงได้ปกติเดี๋ยวผมจะยิงออกนะครับเพราะว่า ขึ้นเอาลงไม่ได้มันลงมันลำบากมันเหนื่อยนะครับเดี๋ยวยิงออกเลยนะครับ ก็ให้ดูมาให้ดูแค่นี้นะครับดู อ่า ยิงลงตรงนี้เลย เงามะละกอนี่แหละ เห็นไหม โอ้ โคตรแรง <laughs> อย่าไปใส่กันนะครับแบบนี้ผมทดลองให้ดูว่าความแข็งแรงของปีกความแข็งแรงของไกมันเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เท่านี้